จู่ๆก็มีผู้หญิงหนึ่งคนนะครับพาน้องผู้ชายสองคนเนี่ยมาหาผมที่บ้าน
บ่าวอามบ่าวอามบ่าวอามอยู่บ้านไหมเนี่ย เนี่ยไอ้พวกเนี้ยที่เอารถป่าบอลไปลงน้ำเนี่ย
โดยน้องผู้หญิงคนขับรถนะครับได้อ้างว่าน้องทั้งสองคนนี้แหละเป็นคนเอารถป่าบอลไปลงน้ำเฮ้ยมันใช่หรือวะทุกคนหรือว่าน้องทั้งสองคนนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายไปของรถป่าบอลในวันนั้นอย่าบอกนะว่าโจรไม่ได้มีเพียงแค่3คนเฮ้ย
จริงเปล่า พี่รู้ถ่ายคลิปเก็บไว้ก่อนนะอันนี้ พี่กำลังตามหาโจรอยู่ไง อันนี้ขออนุญาตถ่ายนะอันนี้ไปเจอที่ไหนเนี่ย
เองก็พูดดิ นี่ไงเนี่ยอยู่เนี่ย เองก็พูดดิเองทำอะไรไปอ่ะ
เอา เออ
ผมไม่คิดเข้าไปถึงการครับ
เอาไอ้น้องอันนี้ เองด้วยใช่ป่ะเนี่ย แจ้งความเลยดีไหม ฮะ แจ้งความเลยดีไหม
ใช่ครับพี่เขา โดนแม่ตีครับ
แจ้งความเลยดีไหม เฮ้ยมาเข้ามาคุยกันก่อนดิเข้ามาคุยกันก่อนดิ มาพี่ขออนุญาตถ่ายคลิปนะเข้ามาคุยกันก่อนมา
แล้วน้องทั้งสองคนนี้ทำไมถึงยอมรับสารภาพแล้วจุดประสงค์ของการทำแบบนี้คือทำไปเพื่ออะไรแต่เดี๋ยวก่อนผมจะไม่ใช้ความรุนแรงกับน้องทั้งสองคนนี้ด้วยเด็ดขาดนะครับแต่ผมแค่อยากจะรู้ว่าใครเป็นคนส่งน้องสองคนนี้มาให้ผมแล้วไอ้โจรตัวจริงเนี่ยมันอยู่ที่ไหนกันวะ
เออเฮ้ยแล้วเองทำงี้ทำไมวะฮะ ทำไมวะ
คิดจะทำสนุกสนุกครับพี่แต่ไม่คิดว่ามันจะบานปลายขนาดนี้
ถ้าพี่แจ้งความนี่แม่เองเดือดร้อนแน่เลยนะเว้ยเองรู้ป่ะเนี่ย
ครับ
เองรู้ใช่ป่ะว่าการที่เอารถคนอื่นลงน้ำอย่างนั้นนะมันไม่สมควรนะเว้ย
ครับ
เองมาบอกพี่ดีก็ได้นะพี่ให้ไปขับเล่นถ้าอยากขับรถเล่นอะไรอย่างเงี้ย เออ เอาแล้วไม่ไม้เร็วกว่านี้วะ
ก็เพิ่งรู้ดูจากคลิปไง
ตำรวจกำลังเก็บหลักฐานอยู่ไง แจ้งความเลยดีไหมส่งสำนวนเลยดีไหมเนี่ยส่งสน.เลยดีไหม
ไม่เอาครับพี่
ไปเลยไหม
ไม่เอาครับ
ทำไมอ่ะ
โดนแม่ตีครับ
กลัวทำไมแม่กลัวติดคุกดีกว่าไหมเข้าสถานพินิจเลยอย่างเงี้ยลองดูไหมสักเดือนสองเดือน
ไม่เอาครับ
ทุกคนดูดิครับ ผมเอาไงดีวะทุกคนเนี่ย เราจะปล่อยน้องเข้าไปหรือว่าจะจับส่งตำรวจดีวะ รู้เปล่าหรือเปล่าบอลพังทั้งคันเลยเนี่ย
ครับ
แล้วไอ้ล้อยางที่อยู่บนต้นไม้น่ะเองคุณทำใช่ปะ
ครับ
แล้วไปโยนชุดสีขึ้นหลังคาทำไมอ่ะ ใครทำเองทำป่ะน้อง เองทำป่ะ โอ้ย ดีนะชุดสีไม่หายทุกคนคือมันอยู่บนต้นไม้ด้วยอยู่ที่หลังคาคอกหมูอ่ะไม่เองคิดยังไงวะเองเอาล้อไปบนต้นไม้เองเล่นตลกอะไรวะ
โยนเล่นกับเพื่อนนะพี่
โยนเล่นโอ้โหโยนเล่นข้างต้นไม้เลยเหรอน้องเฮ้ย โอ้โหแย่ว่ะในผมถามสิว่าแรงจูงใจในการทำเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไรนะครับ เฮ้ยน้อง ถามเองก่อนเลยเองน่าจะเป็นคนโตสุดใช่ปะ
ครับ
เองทำแบบนี้เพื่ออะไรวะ
ผมคิดเล่นสนุกกันครับ
เฮ้ยรถมันคันละเป็นแสนเลยนะเว้ย
ครับ
เฮ้ยแสดง ทำไมถึงทำกันแบบนี้ไม่ห้ามเพื่อนวะ ฮะ
ทำได้หนึ่งครับ
ฮะ
ทำได้หนึ่งครับ
ทำเล่นคือรถคันละเป็นแสนเลยนะเว้ย เองรู้ป่ะถ้าป่าบอลรู้เนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่นะเว้ย ฮะ
ครับ
ให้พี่โทรหาป่าบอลได้ปะ
ไม่เอาครับ
ไม่เอาครับ
โห เฮ้ยใช่บอกแม่เองดิ
ไม่ครับ
คือตอนนี้รถป๋าบอลน่ะมันเสียหายทั้งคันเลยเว้ย เองรับผิดชอบไงดีวะน้อง
เดี๋ยวคือทีละร้อยครับ
โอ้โห เองจะมีเงินคืนพี่ไหมเนี่ย
มีครับ
เรียนหนังสือป่ะ
เรียนครับ
เฮ้ยแสดงเรียนป่ะ
เรียนครับ
โอ้โห อยากได้รถป๋าบอลใช่ป่ะ
ครับ
แล้วทำไมเองไม่สั่งเสื้อวะเขามีรุ่นศิษย์รุ่นรับรถเนี่ย
เสื้อเพลงครับ
โอ้โหเสื้อแพงแล้วเองอะเสื้อแดงทำไมไม่สั่งเสื้อป๋าบอลวะ
ไม่มีตังค์ครับ
อ๋อ พ่อแม่ทำงานอยู่ใช่ป่ะ
ครับ
เองไม่ไปหารับจ้างวะโถ่เอ้ย ทุกคนดูดิ10 ขวบนะ ไม่ไหวเลยวะมีอะไรจะฝากบอกถึงป๋าบอลไหม
ผมขอโทษครับพี่
เสื้อแดง
ผมขอโทษครับ
โอ้ย มาส่งตำรวจดีกว่าวะ
ไม่เอาพี่
เอ้า ทำไมอ่ะเองกล้าทำเองต้องกล้ารับดิวะถามไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับคือน้องๆเหล่านี้อาจจะแบบทำเล่นสนุกกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน ก็คิดเห็นอย่างไรดีวะกับน้องสองคนเนี้ยแย่ว่ะรถป๋าบอลตอนนี้คือเสียหายหนักมากนะเพื่อนๆผมต้องไปตามซื้ออะไรมาเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นพวกชุดอาร์มหลังชุดล้อชุดอะไรเราหาเจอแค่ชุดล้อกับชุดสีใช่ปะ มันเหลืออีกเครื่องก็พังนะทุกคนเครื่องมันแช่น้ำไปครึ่งวันน่ะ แล้วก็พี่ถามหน่อยดิน้องไอ้เสื้อน้ำเงินเนี่ย ไอ้ชื่ออะไรชื่อ
ครับ
เองไปพ่นโครงสีรถเป็นสีน้ำเงินทำไมวะ
สีม่วงกระจอกครับ
ไม่ป่าบอลรถมามันสีดำนะเว้ยไม่โครงเป็นสีน้ำเงินน่ะเองต้องบอกพี่ทีดิ
อยากได้สีน้ำเงินครับ
อ้าวสรุปสีน้ำเงินสีม่วง
สีน้ำเงินครับ
ไปพ่นโครงรถเป็นสีน้ำเงินนะผมต้องไปพ่นโครงใหม่นะทุกคนก็เสียเงินไปอีก1,000 กว่าบาทนะเองรู้ป่ะพ่นสีโครงใหม่มันแพงนะเว้ย
ครับ
แย่เลยว่ะเดี๋ยวผมโทรหาป๋าบอลก่อนไม่รู้ว่าจะรับสายหรือเปล่านะ ถ้าป๋าบอลไม่เอาเรื่องหรือว่าไม่อะไรก็แล้วไปนะ นี่โทรหาป๋าบอลก่อน ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับบอาม
ผมเจอโจรแล้วป๋าที่เอารถไปอ่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยน้องพูดป๋าบอลหน่อยดิ
ผมขอโทษครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ เฮ้ยเดฟทีวีไหมเนี่ย
FTV อะไรครับเขาชื่อน้อง
ใช่เหรอ
เอาน้องมีอะไรบอกป๋าบอลป่ะ
ผมขอโทษครับพี่ผมไม่ตั้งใจครับ
เฮ้ยโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันครับน้อง
เอาไงดีป๋าบอลส่งตำรวจเลยป่ะ
ก็เดี๋ยวผมขึ้นไปหานะบอาม
เฮ้ยมาก็ดีเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวเรา อืมตอนนี้ผมติดธุระดิ
เนี่ยนั่งร้องไห้เลยเนี่ยนั่งร้องไห้เลยเนี่ยโดนผมสอบเนี่ยซ้อมเลยดีไหม
ใช่เหรอ
ซ้อมเลยดีไหม
เอาเลยบอาม
เอาเลยป่ะ
จัดดินี่ถึงบ้านแล้วเหรอบอาม
ใช่ครับก็คือเขาโทรด่วนไงก็เลยรีบกลับเลยมาดูชมหน้าโจรไง
อ๋อ อ๋อ ได้บอามฝากจัดการทีนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันครับบอาม
โอเคครับป๋า
ได้ครับยังไงโทรมานะบอาม
ครับ โอเคครับ
โอเคครับนวดหน่อยนวดหน่อย
โอเคครับจัดไปครับ
โอเคครับผมจัดไปครับ
ก็ป๋าบอลให้ผมจัดการเลยนะ ไม้เรียวนวดคนละทีดีไหมวะ น้อง เฮ้ย เองกล้าทำเองกล้ายอมรับหน่อยดิวะ ลูกผู้ชายไหมเนี่ยหรือว่าเป็นตุ๊ดวะ
ผู้ชายครับ
ผมไม่อยากใช้ความรุนแรงกับเด็กนะทุกคนก็ไม่เป็นไร ให้ทุกคนตัดสินใจกันแล้วกันนะครับว่าจะทำอะไรกับน้องสองคนนี้ดีถ้าบอกแม่ก็โดนแม่หวดหรือแม่หวดแล้วแม่หวดมาแล้วใช่ปะ
ยังครับ
แล้วแม่รู้ได้ไงว่าเองเอารถเขาลงน้ำเนี่ย
วงจรปิดครับ
โอ้โหชิบหายแล้วแม่น่าจะติดตามผมอยู่นะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์กับน้องก่อนนะครับทุกคนว่าจะเอายังไงต่อนะเองก็ไปหาเงินนะ ทำงานนะ แล้วก็มาผ่อนค่ารถป่าบอลคืนนะเว้ยเข้าใจป่ะสองคนเนี่ย
ครับ
รถป่าบอลก็มูลค่าไม่เยอะแล้วทุกคนก็คือผมไม่รู้จะเอาไงดีวะทุกคนคิดว่าเอาวิธีไหนมาให้น้องแก้ไขดีวะ คือผมไม่อยากอะไรทุกคนมันปวดหัวเว้ยทุกคนรถป่าบอลมันก็ยังไม่เสร็จอะ เองรู้ป่าวว่าตอนนี้รถป่าบอลหมดไปประมาณ 20,000 กว่าแล้วนะ
ครับ
แค่ค่าเครื่องอะ คืออะไรทุกชิ้นในเครื่องมาเปลี่ยนใหม่หมดเลยเว้ยทุกคนมันแช่น้ำมาหนึ่งอาทิตย์นะหรือ3 วันนี่แหละแต่ไข่น้ำคืออยู่ในเครื่องเต็มไปหมดเลยอะทุกคน โคตรแย่เลยว่ะ โอเคทุกคนผมขอไปคิดก่อนนะแม่งปวดหัวว่ะทุกคน
หลังจากที่ผมได้คิดไตร่ตรองมาสักพักใหญ่นะครับผมได้ตัดสินใจว่าจะปล่อยน้องเข้าไปดีกว่านะครับทุกคนคือถ้าติดใจกับน้องไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกครับทุกคนน้องก็ยังเด็กนะครับให้น้องเขาคิดเอาเองก็แล้วกันนะครับว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะคือไม่ควรทำแบบนี้นะครับทุกคนแต่ผมคิดว่าน้องน่าจะโดนบังคับมาว่ะไอ้โจรที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ไหนกันแน่วะทุกคนผมยังตามหาตัวมันอยู่นะเฮ้อคิดไปคิดมาก็เสียเวลานะครับเดินหน้าปั้นรถไปคืนป่าบอลดีกว่าอย่างน้อยๆนะครับเราก็ได้รถป่าบอลคืนมาแล้วก็เดินหน้าต่อไป
สวัสดีครับผมบ่าวอามตอกสดนะครับเพื่อนๆแน่นอนครับว่าคลิปนี้นะครับมันก็ต่อเนื่องจาก EP ก่อนหน้านี้นะที่เราได้ไปงมรถป่าบอลเจอนะครับเราเจอโครงรถกับเจอเครื่องแล้วก็เจอชิ้นส่วนต่างๆนะครับผมก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าผมจะปั้นรถให้ป่าบอลใหม่วันนี้มันก็มาถึงแล้วครับเพื่อนๆ นี่คือชิ้นส่วนต่างๆนะครับที่ผมสามารถรวบรวมมาได้นะครับอาจจะเป็นอะไรที่แพ้บ้างเทียมบ้างหรืออะไรก็ไม่รู้ผมหยิบจับได้แถวบ้านผมมาใส่หมดนะก็ชุดสีบาบอลยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นี่ให้มาดูนะครับเครื่องตัวนี้เพิ่งมาส่งเมื่อวานนี้นะครับผมให้ช่างไปทำมาใหม่นะผมบอกว่าทำเดิมๆนะแต่แม่งทำมาไม่รู้ว่าลูกอะไรนะทุกคนเพราะว่าช่างบอกว่าวิ่งส่งจีมาแล้วนะครับไม่รู้ลูกอะไรทุกคนมาดูดิคาบูอ่ะ2วาล์วด้วยนะเนี่ยรถ2วาล์วนะคาบูช่างบอกว่าวิ่ง150บวกโอ้โห เอาเรื่องว่ะไม่รู้ว่าใส่รถป่าบอลแล้วจะวิ่งเท่าไหร่เราจะ test ให้ดูนะเพื่อนๆคาบูไม่เหม็นแน่นอนเพราะว่ารถป่าบอลตอนแรกก็มาเป็นคาบูใช่ปะเราก็เลยทำคาบูกลับคืนไปให้ป่าบอลนะครับแต่ step ลูกไม่เหมือนเดิมไม่รู้ว่าจะแรงหรือเปล่าปะเดี๋ยวนี้เราเริ่มประกอบรถกันเลยดีกว่าฝากกดไลค์คลิปนี้และเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับไม่รู้ว่าผมจะทำสำเร็จหรือเปล่านะกับการประกอบรถในครั้งนี้เพราะว่าผมทำคนเดียวด้วยทุกคนเนี่ย เครื่องโครงก็ทำสีมาใหม่นะตอนแรกเป็นโครงสีอะไรนะคลิปก่อนหน้านี้เป็นโครงสีน้ำเงินผมไปพ่นสีใหม่อีกนี่เป็นสีดำโช้คหน้าก็ไปทำมาใหม่อีกปั๊มก็ไปตามหาให้มันเหมือนเดิมทุกอย่างต้องทำให้เหมือนเดิมนะครับทุกคนโคตรเหนื่อยเลยว่ะมันเหนื่อยขนาดนี้วะฮะป่าบอลดูสิ ผมรักรถคุณขนาดไหนอะป่าบอลดูคลิปเนี้ยฝากคอมเมนต์ที่ทีนะรักรถป่าบอลที่สุดแล้วเดี๋ยวปั้นให้มันเหมือนเดิมเลยอาจจะแรงกว่าเดิมก็เป็นได้นะไปเริ่มประกอบกันเลยดีกว่าทุกคน let's go ยูฮู ชิ้นแรกนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ล้อป่าบอลก่อนนะครับเพื่อให้ทำการใส่เครื่องรถได้นั่นเองนะถ้าใส่แบบนี้บอกเลยว่าว้าวุ่นแน่นอน โอเคใส่ล้อละเหลือยกเครื่องใส่นี่แหละปัญหาเลยทุกคนเพราะว่าเครื่องตัวนี้มันหนักมากนะ ได้เวลาประกอบเครื่องแล้วว่ะ ลูกโตซะด้วย2วาล์วสุดหลัก ครั้งแรกของผมเลยนะทุกคนกับการประกอบรถในครั้งนี้เอาเรื่องว่ะทุกคนหนักเป็นบ้าเลย โอเค เอาเรื่องว่ะทุกคน โหยยกเครื่องขึ้นสำเร็จแล้วครับเพื่อนๆนี่เป็นไงครับ เดี๋ยวเราประกอบเครื่องเสร็จแล้ว เดี๋ยวลองขับสภาพนี้เลยแล้วค่อยประกอบชุดสีนะไม่รู้ว่ามันจะขับได้หรือเปล่านะเหลือถังน้ำมันอีกนะถังน้ำมันผมมาวางไว้ตรงนู้นแล้วเพราะว่าหมาที่บ้านมันชอบ คาบของไปเล่นนะทุกคนดีนะเมื่อคืนนี้มันไม่คาบผมเพิ่งเช็ดเงาเงาให้ป่าบอลแบบวิ้งวิ้งเลยอ่ะเครื่องตัวนี้ผมก็เช็ดให้แบบวิ้งวิ้งเลย <laughs> ทุกคนคิดว่าผมใช้เวลาประกอบกี่ชั่วโมงนะลองมาดูกันตอนนี้ก็เที่ยงละเดี๋ยวรอดูซิว่ารถคันนี้จะเสร็จตอนกี่โมงนะทุกคนไปลุยงานกันต่อ เดี๋ยวผมจะยึดหูน็อตทั้งหมด3หูนะเพื่อให้มันแน่นที่สุดนะครับผมจะใช้บล็อกสว่างของโอซุกะกันแล้วกันนะครับทุกคนขันมือไม่น่าจะไหวนะโอเคถ้าพังก็คือพัง <laughs> ถูกทางเลยวะ เยี่ยมแน่นตึบขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะใส่ล้อหลังนะครับเพื่อให้มันสามารถขับเคลื่อนไปด้านหน้าได้นะเพื่อนๆโอเคเราจะเริ่มจากชิ้นนี้นะครับอาร์มอลูมิเนียมนะครับ ของแท้แน่นอนเราจะ modify รถป่าบอลให้เป็นทรงเชงแล้วไปขับสภาพนี้ทุกคนไม่รู้มันจะขับได้หรือเปล่านะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มต่อชุดไฟกันเลยนะครับเพราะเนื่องจากด้วยมันต้องต่อด้วยนะไม่งั้นขับไม่ได้ครับแล้วก็ ดูดิชุดไฟผมซื้อมาแม่งต้องมาตัดต่อกับพ่วงกุญแจข้างหน้าอีกนะครับเนี่ยเห็นปะ ว้าวุ่นเลยไป ลุยกันต่อครับผม และตอนนี้นะครับเรากำลังต่อเบรกอยู่นะทุกคนนี่ ตอนนี้เราเดินชุดไฟมาแล้วนะครับคือเราจะขับสภาพนี้จริงๆนะทุกคนเราไม่ได้ติดตลกนะเราขับแบบนี้จริงๆนี่เป็นการทดสอบนะว่าผมจะสามารถประกอบรถหนึ่งคันได้หรือเปล่านะก็จะใส่ยากนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวเราโทรหาช่างใหญ่แป๊บนึงนะพวกชุดไฟเพราะว่าเราไม่สามารถติดเครื่องเองได้นะ ถ้าติดไปมั่วๆเดี๋ยวแม่งช็อตอีกนะครับทุกคนหรือจะลองต่อมามั่วดีว่ารถปาบอลอะช่างแม่งพังก็พังไปดีไม่ใช่รถผมนะเฮ้ยล้อเล่นโอเคเดี๋ยวโทรหาช่างใหญ่แป๊บนึงเรื่องการต่อระบบไฟนะ โหลเพื่อน อยู่ไหนวะ
อยู่อูดิ
เฮ้ยชุดไฟที่ ต่อบาคาบูว่าต่อไงวะเดี๋ยวผมโทรถามช่างใหญ่ก่อนนะช่างใหญ่นี่เป็นช่างระดับหัวประเทศเลยนะเว้ย โอเคครับเพื่อนๆเราถามช่างใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินสายไฟใหม่อีกสักรอบนึงนะเพื่อนๆตอนนี้เราได้ข้อมูลมาเกือบจะครบแล้วนะพอจะเข้าใจแล้วว่าสายไหนต่อสายไหนนะ โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่เราได้ประกอบรถมาทั้งหมด3ชั่วโมงนะครับคือตอนนี้เราติดปัญหาหลายอย่างมากนะครับทุกคนผมต่อสายคันเร่งไม่เป็นเว้ยโหแย่จังนะครับเพื่อนๆนี่ สายคันเร่งมันสั้นเกินไปนะทุกคนเนี่ยผมจัดมามันสั้นมากเลย ไม่รู้ว่าเราต้องไปสั่งใหม่อีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะทุกคนก็คร่าวๆประมาณนี้นะทุกคนดูดิ เป็นไง รถป่าบอล อยากเห็นตอนขับใช่ไหมล่ะอยากได้ยินเสียงเครื่องใช่หรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปหาซื้อของเพิ่มก่อนนะทุกคนดูเหมือนว่ามันน่าจะต้องไปซื้อเพิ่มจริงๆแหละตอนแรกพยายามใส่แล้วแต่มันใส่ไม่ได้ไง โอเคไปเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับผม let's go เอาละครับเพื่อนๆก่อนหน้านี้ที่เราเจอปัญหานะครับเมื่อช่วงกลางวันนะครับผมก็ได้ไปซื้อสายคันเร่งมาใหม่แล้วนะครับเนื่องจากอันเก่ามันสั้นเกินนะตอนนี้เราใส่แล้วทุกคนมาดูเลยครับสายคันเร่ง บิดติดมือยังดีเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเรามีอัปเดตนะเราใส่อาร์มหลังไปแล้วนะครับเพิ่มเติมนี่ข้างล่างนะอาร์มหลังเราใส่มาแล้วนะครับตอนนี้ระบบไฟติดหมดแล้วนะเดี๋ยวเราประกอบตรงนี้ก่อนเลย เพื่อ test ระบบไฟนะเราติดเครื่องให้ดูด้วยนะครับเพื่อนๆผมว่าน่าจะติดเครื่องได้แล้ว ได้ข่าวว่าป่าบอลจะมารับรถผมนะครับผมเพิ่งเปิดดูคลิปเมื่อกี้นี้นะทุกคนเห็นแกว่าจะมาเยี่ยมที่โคราชนะวันเสาร์นี้ไม่รู้ว่าจะมาถึงกี่โมงนะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถให้ฟังนะตอนนี้ผมหากุญแจรถไม่เจอ นะครับผมเราต้องต่อตรงเท่านั้นนะทุกคน นี่ ต่อตรงไปเลยครับ นี่ เห็นปะ สุดป่ะสุดป่ะรถพี่บอลสุดไม่เคยเลยตลอดเดี๋ยวได้รู้เลยวันนี้ว่ารถป่าบอลจะ แรงหรือเปล่าตอนนี้ระบบไฟเลี้ยวติดนะครับเนี่ยติดทุกอย่างนะครับอันนี้ติดแล้วนะหน้าไมค์ก็ติดนะครับ เกียร์หนึ่งติดนะครับผม เกียร์หนึ่งติดนะครับโอเคเดี๋ยวมาลองสตาร์ทนะเราก็อยู่เกียร์ว่างนะครับ นี่แหละครับ <laughs> คันเร่งค้างว่ะเกิดอะไรขึ้นวะทุกคนเดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งนะทุกคน <laughs> แล้วรถป๋าบอลเป็นอะไรวะอีกรอบหนึ่งนะทุกคนถ้ารอบนี้ค้างอีกผมต้องให้ช่างมาช่วยแล้วแหละ เฮ้ยเดินเบาเดินเบา แม่งดับเฉยเดี๋ยวมาเมื่อกี้เดินเบาใช่ป่ะเดินเบาเดินเบา ไง กุญแจไม่มีต่อตรงอย่างเดียวก็ให้ทุกคนเดานะครับว่ารถคันนี้สเต็ปอะไรนะทุกคนใครทายถูกนะเดี๋ยวพี่มีรางวัลให้นะครับบอกเลยว่าไม่มีใครเดาถูกแน่นอนเพราะว่ารถคันนี้อยู่ในหลักเดิมนะครับเครื่องแข็งเดิมนะผมไม่เดานะครับว่าสเต็ปคันนี้ ไปได้ถึงขนาดไหนเพราะว่าคันนี้มันสุดหลักนะครับมีการพอกด้านในเพิ่มอีกด้วยนะครับ2วาล์วนะย้ำว่า2วาล์วคาบูนะครับทำให้รอเซอร์ไพรส์ป๋าบอลนะได้ข่าวว่าจะมาวันเสาร์นี้ ถ้าป๋าบอลมาคลิปนี้ก็น่าจะยังไม่ถูกปล่อยนะครับหรือว่าอาจจะปล่อยไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนก็วันนี้ถือว่าเราทำสำเร็จนะครับเราใช้เวลาประกอบรถทั้งหมดยกเครื่องติดเครื่องนะครับทั้งหมด5ชั่วโมงนะครับตั้งแต่บ่ายโมงนะทุกคนเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาต่อนะวันนี้เราดึกแล้วนะทุกคนถือว่าเป้าหมายของผมในวันนี้สำเร็จแล้วนะเดี๋ยวไปต่อกันวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้วนะคือผมใช้เวลานานจัดๆเลยกว่าจะไล่กว่าจะงมเจอผมบอกได้เลยว่าวันนี้ผมทำคนเดียว 100% นะครับมีนอตตี้ช่วย หยิบยกจับเครื่องมือนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากนะครับแต่ก็ถือว่าช่วยอยู่นะโอเคทุกคนไปเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผมขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะครับ let's go เอาละครับผมวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับการประกอบรถป๋าบอลในวันที่2นะครับซึ่งเมื่อวานนี้เราได้ติดเครื่องไปนะครับนี่ก็สำเร็จละประเด็นคือตอนนี้น็อตมันมั่วกันไปหมดเลยหาน็อตไม่เจอหลายตัวมากแต่ก็จะพยายามประกอบมันติดเครื่องได้นะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เราต่อไฟต่อกุญแจนะแล้วกุญแจเราก็หาเจอแล้วเมื่อวานนี้เราต่อตรงใช่ไหมตอนนี้เราเจอกุญแจแล้วนะครับอ่ะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะเพื่อให้มันการปลอดภัยยิ่งขึ้นนะ ตอนนี้นะครับพี่ก็ประกอบล้อหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วครับใช้เวลาไปทั้งหมดเกือบ1ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเราไปตามหาน็อตด้วยดูสิครับมือเปื้อนหมดเลยเนี่ยเริ่มลุยล้อหน้ากันต่อเลยครับตอนนี้ พี่ก็ประกอบล้อหน้าป๋าบอลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาเช็คความลื่นกันนะครับว่ารถป๋าบอลลื่นขนาดไหน ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดดู อ่ะ ลื่นกว่านี้มีอีกไหมครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลองขับนะครับว่า feeling การขับรถป่าบอลเนี่ยมันเป็นยังไงครับเพื่อนๆสภาพไม่น่าจะไหวนะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย เสียงท่อผ่าแพร่ของน้องๆนะ เฮ้ยไอ้บอลคนลั่นอ่ะทุกคนมาดูนะ พอจะลงอวตารได้หรือเปล่าครับสเต็ปลูกเท่าไหร่ไม่บอกแล้วกันนะนี่เสียงท่อผ่าแพร่นะครับในสมัยเมื่อก่อนเขาชอบคิดกันนะท่อผ่าแพร่ ตอนนี้ก็คือผมประกอบรถพี่บอลเสร็จแล้วนะครับทุกคนเป็นไง นี่เดี๋ยวเราไปเก็บสภาพแล้วก็ใส่ชุดสีนะครับคือปกติแล้วที่ผมไปสนามNGO มาใช่ไหมทุกคนอวตารนะครับเขาจะไม่ใส่บังโคลนหลังนะเว้ยแต่พี่จะไม่ใส่ให้ป่าบอลนะครับ <laughs> คนดูดิแต่ผมต้องไปแก้ปัญหาไอ้คันเร่งเนี่ย ไม่รู้เวลาเลี้ยวมันชอบเร่งเองนะทุกคน เหมือนปากคาบูมันเปิดเยอะเกินไปหรือเปล่านะ เราต้องไปล็อกคันเร่งก่อนนะทุกคนเนี่ย มาขออีกรอบนึงดีกว่าวะรถแม่งซิ่งจัดเลยวะ เดี๋ยวลองเบิร์ยางนี่เบิร์ยางได้ไหมวะ <laughs> โอเคพอครับทุกคนไม่ต้องออกตัวหรอกผมว่า สภาพอุ้ยยางรั่ว เฮ้ยน็อตยางรั่วเลยวะ
โอ้โห
โอ
โอ้รู้ว่า
้ย อุ้ยรั่วจริง
เอา
โอ้โหอะไรครับเนี่ยทุกคนผมเบอร์ยางก็จะรถป่าบอลยางรั่วเลยว่ะโถ่เอ้ย เฮ้ยใช่เหรอน้องชายยางแตกหรือเปล่าวะ ผมดูก่อนนะ
เรียบร้อยโดนละ โอ้โห
อุ้ยล้อหลังแม่งโคตรฝืดเลยวะความหนึบของโช้คนะอันนี้คือผมไปเก็บมาจากร้านช่างนะครับเขาให้มาฟรีๆนะดูนะ เนี่ยดูทุกคนดู เห็นป่ะหนึบจัดเลย นะโอ้โหเอาเรื่องครับทุกคนพอจะลงเวฟอวตารได้อยู่นะสภาพนี้อวตารหลักเดิมอ่ะเข้าใจป่ะไปครับน้องๆประกอบรถต่อดีกว่าเสียเวลาเดี๋ยวป๋าบอลจะมารับรถเร็วๆนี้แล้วนะเราต้องส่งงานดีๆสักหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่บอลไปยกล้อนะ สเต็ปลูกไม่ต้องพูดถึงให้เดามาใครทายถูกนะผมมีรางวัลให้ลูกอะไรคอมเมนต์มานะครับผม เอาละครับเพื่อนๆเราก็จะมาต่อโปรเจกต์รถป่าบอลกันเลยนะครับเหลือแบบ ถอดอะไรหลายอย่างนะเพื่อนๆเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันลืมใส่บังโคลนก็ต้องถอดล้ออีกละเดี๋ยวให้นอตตี้ช่วยนะวันนี้นอตตี้ไหวหรือเปล่าวะ
โอ้โหไหวตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ตั้งแต่8 โมงเช้ายันกี่ทุ่มมัน2 ทุ่มกว่าแล้วปะ
2 ทุ่มละ
2 ทุ่มกว่าๆรถยังไม่เสร็จเลยนะครับโอเคเหลือแค่อย่างเดียวคือใส่บังโคลนหน้าแล้วใส่ล้อก็จบละ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ประกอบรถป่าบอลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยเป็นไงครับผมกลับมาสภาพเหมือนเดิมแล้วนะครับเหมือนตอนแรกที่ผมได้เอามาทำคลิปกับทุกคนนะครับที่ให้ทุกคนเห็นนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะก็นี่แหละกลับมาสภาพเดิมแล้วเดี๋ยวผมจะรื้อเก็บตรงนี้ใหม่ทุกคนนี่ ก็ถือว่าคลิปนี้เราทำสำเร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเรามาได้เต็มสูบมาก2 วันเต็มกับการประกอบรถป๋าบอลเพื่อนเลิฟบอลเพื่อนเลิฟจะมารับรถกลับรังสิตเหรอวะเนี่ยพี่ว่าอาประกอบรอละแถมได้เครื่องฟิตฟิตซิ่งซิ่งด้วยเป็นไงบอลเพื่อนเลิฟถูกใจเปล่าน้องๆคิดว่าไงวะคอมเมนต์บอกพี่ทีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรารอป๋าบอลมารับรถนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย